หิวข้าวแล้วนะคะ ตอนเที่ยงนะคะ เด็กๆมาทานข้าวเที่ยงกันเนาะ อ่า อ่าพี่ก้อยจะพาคุณแม่ไปทานที่ไหนนะคะเนี่ย
โอ้กำลังหิวข้าวเลยครับมาที่ครัวแบงค์เอาครับ
อ่าที่นี่ ครัวแบ็คเฮาส์ทางไปชัยภูมิเนาะ
นะฮะ
ไปกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆครัวแบ็คเฮาส์นะคะแม่ก้อยยังไม่เคยมานะคะเนี่ย ทางเข้าค่ะเพื่อนๆครัวแบ็คเฮาส์อ่ะ ก่อนจะเข้าดอกอะไรสวยมากเลยอ่ะ ไม่รู้ต้นอะไร
นั่นคืออะไร
อ่า คืออะไรครับลูกโอ้มีกล้วยไม้ด้วย อ๋อสวยมากเลย ด้านในมีอะไรครับลูก น้องกิ๋ว
นี่ค่ะดูค่ะ
ตัวอะไรคะ
ปลาใหญ่ค่ะ
โอ้ปลาคาร์ฟเหรอ
มีสีส้มมีสี ผสมกันดู
อ๋อเดี๋ยว
สี
ปลาอะไรนะเขาเรียกว่าปลาอะไรคะลูก
สีขาว ปลาอะไรไม่รู้
ปลาคาร์ฟนะเขาเรียกปลาคาร์ฟนะคะ
ปลาขามหนา นี่
สวยมากเลยอ่ะ
มีสี มีสีแดงแล้วก็มีสีขาว
อ่าเป็นปลาเป็น้สัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นค่ะคุณลูก
แล้วก็มีสีส ม
ได้ไหม
อ่าเดี๋ยวไปข้างในกันเลยข้างนอกค่ะเพื่อนๆอืม อืมเขาเข้าไปกันหมดแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่าอ้าว น้องกิบไปนั่งอยู่ตรงไหนมา
ตรงนี้
โอ้ข้างในเย็นอ่ะ โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ ข้างในสวยมาก โอ้โหเลยค่ะลูก
แม่ค่ะ
ค่ะทานอะไรคะดูก่อนค่ะคุณลูก
นี่อย่างนี้
Love Coffee อ๋อโซนนี้เลย
เกี่ยวนี่
เพื่อนเราเข้ามาโซนข้างในของครัวแบ็คเฮาส์แล้วนะคะ นี่มาดูทหารก่อนนี่เป็นทหารนะเหมือนในนวนิยายเลยเรื่องอะไรนะคะ ที่เจ้าหญิงเจ้าชายใช่ไหมน้องกิ๋ว
ใช่ค่ะ
เหมือนเลยที่มีคาถาเนาะ อ๋อ น่ารักมากเลย
อาปากด้วย
อ่ะน้องกิ๋วยืนสิน้องกิ๋วยืนสิยืนข้างๆพี่สิ <laughs> ชอบไหมคะ โอ้ทหาร พูด
ฉันก็เป็นราชินี
ฉันก็มีชีวิตเหรอ
ฉันเป็นยูฮารี
<laughs> ที่ที่ดูแลเจ้าหญิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เราตัวเมื่อกี้
นี่ดูตัวข้างบนดูตัวข้างบนสวยมาก นี่ นี่มีสี่ตัวสวยมากเลยวันนี้ตัวนี้ยิ่งสวยน้องกิ้ว นี่ตัวนี้ยิ่งสวยมาก ล็อกนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆ เป็นทหาร ทหารในนวนิยายในเทพนิยายนะคะ ที่เด็กๆเขาชอบดูกันของวอลต์ดิสนีย์ ก็ชอบดูกัน Coffee สวยมากๆอ่าแม่แม่ก้อยให้เพื่อนๆดูพื้นนะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งเป็นโซนอย่างนี้เลย งานไฟงานฝ้า มุมนี้ไหมคะ
ชอบค่ะตรงนี้น่ารักมากเลย
เป็นตุ๊กตาอะไรคะ
ตุ๊กตาเชฟค่ะตรงนี้นะ
เป็นพี่หมีภูใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเชฟแล้วก็อันนี้เป็นลูกค้า
เออ เขาทำอะไรนะเนี่ยเขาถืออะไรคะ
แพนเค้ก
แพนเค้ก
นี่มีภาพรูปด้วย
อ่า
แล้วก็มีอันนี้
อ่า
เขาบอกว่านี่ทำแบบนี้
ทำยังไงแปลว่าอะไรคะอร่อย
อร่อย
อร่อยมากอ่าอ่า
ก็ข้างในเย็นมากเลย
ใครเนี่ย ข้างในเย็นมากเหรอคะอืม
รอกับรออาหารอยู่ครับ
อ่า
ข้างใน
สั่ง
ถ้าเพื่อนๆที่ผ่านมาแถวนี้เนาะมาชิมที่นี่ได้เนาะ
นี่ตรงนี้ จะมีดอกไม้ค่ะ
อยู่บนถนนชัย
ติดถนนชัยภูมิสีคิ้วครับ
อ๋อ
เป็นจุดพักรถได้
จุดพักรถได้ใช่
ครับ
เพื่อนๆเมนูอาหารนะคะแม่ก้อยเช็คแล้วนะคะไม่แพงนะคะเพื่อนๆมาแวะกินกันได้นะคะน้องกิ๋วสั่งหรือยัง
สั่งแล้วค่ะ
พี่โกกิ
สั่งแล้วค่ะ
อ่ะเราไปรอดูนะคะเมนูกันเลยน่าทานไหม <laughs> บรรยากาศเหมือนจะหรูนะคะแต่ไม่แพงนะคะเพื่อนๆราคาโอเคระหว่างรออาหารนะคะแม่ก้อยขอพาเพื่อนๆไปดูข้างนอกก่อนอ่าพี่โกกิพาเพื่อนๆดูข้างนอกลูกอ่าไหนดูซิดูข้างนอกซินี่อยู่ด้านนอกตรงข้างนอกก็น่ามานั่งนะเนี่ยอืม
สามารถชมวิวข้างนอกได้ค่ะ
โอ้ อ่าเอานะ
แม่คะหนูขอไปดูปลา
ไหนคะ
ขอไปดูปลา
ไปดูปลาอีกเหรอ <laughs>
ขอน้ำด้วย
ค่ะ
ขอน้ำด้วยสบายมากเลยค่ะนอนดีกว่าไม่นอนอ่ะ
อืมสาวๆอืมโซนรอบๆค่ะเพื่อนๆ
โอ้คนสูงมากเลยค่ะ
อ๋อไปได้เลยค่ะ
ค่ะไม่ต้องรอหนูใช่ไหม
ค่ะโหทางห้องน้ำดูห้องน้ำก็ทำดีมากเลยค่ะเพื่อนๆอ๋อห้องน้ำอืมโอ้ถือว่าครบมากนี่ดูด้านด้านข้างค่ะเพื่อนๆอืมนี่ถนนใหญ่นะคะทางไปชัยภูมิค่ะเพื่อนๆ เอาน้องกิ๋วไปไหนคะคุณลูก โอ้ อ่าเดินลงมาเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขาทำเสริมมานะคะ เพื่อนๆ ในส่วนของ สวนอาหารครัวแบล็คเฮาส์ อ้าวนี่อะไรคะพี่โกกี
บิงซูกีวีแล้วก็
ใหญ่มาก
สตรอเบอรี่ค่ะ
โอ้โห
ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลยค่ะ
อ่า จะบอกว่า
มีนิล่า
แม่ก้อยไม่เคยกินค่ะ
อันนี้ล่าด้วยใช่ไหมนิล่า
ราคาที่นี่นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่นะคะคุณพ่อสามสิบ สามสิบห้า ถึงสี่สิบนะคะ หลายเมนูนะคะเพื่อนๆ โอ้โห
โอ้
อืม อันนี้เราเราโรยอะไรคะคุณลูก
นี่เกี๊ยว ใส่เลย คอนเฟลกแล้วก็ซีเรียล
ซีเรียลนะคะ โอ้โห อ่ะ โอ้แม่มีความรู้สึกว่ามันจะเอแล้วนะพี่โกกิ
มันละลาย
โอ้มันละลายเหรอคะ เอาไวๆค่ะเด็กๆ
อ่า
เอาบิงซูนี่เขามีกันตั้งแต่เมื่อไหร่ละคะ นานแล้วเนาะ
นานแล้ว
สองสามปี อืม
กินเลยจ้า
อ่า
อร่อย
น้องกิ๋ว น่ากินไหมคะ
ไม่ ยังไม่เสร็จเลย
ใช่ ไม่เสร็จเลยอ่ะ
ตักตักตัก
อีกเยอะ
อีกเยอะ กินกินช้าได้ไหมคะบิงซูเนี่ย
มาแล้วมันจะละลายอ่ะ
เดี๋ยวมันจะละลายครับ
นี
อืม่ เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่ขอชิมหน่อย
หนูขอชิมด้วย
อืมซูครั้งแรกของแม่ก้อยในชีวิตเขาไม่เคยทานนะคะเพื่อนๆอืม
เอาใส่จานก็ได้นะน้องเก๋
มันเหมือนไอศครีมอ่ะ อืม อืม
อืม
บิงซูก็เหมือนไอติมเหรอคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
คล้ายๆน้ำแข็งใสครับ
<laughs> คล้ายๆ อืม
คล้ายน้ำแข็งใส
อืม
เปรี้ยวจัง
อืม เปรี้ยว
อื
อื
ม
ม
อร่อยมาก
พี่ไก่พี่ไก่เคยกินบิงซูกี่ครั้งแล้วครับ
อร่อยมากเลยครับ กินเคยกินรอบเดียวครับรอบนี้รอบที่สอง
อ๋อคือรอบที่สองน้องกิ๋วเคยทานไหมคะ
เคยค่ะ
เคยค่ะ เอาไปทานที่ไหนคะ <laughs> เอาพ่อแม่งง
เปรี้ยวมาก
อื
อื
ม
ม
อืม
สตรอเบอรี่เปรี้ยวมากเลย
อืม
อื
มีสตรอเบอรี่มีกีวีด้วย
ม อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อย เมื่อกี้กินแบบนี้มาก่อน
โหละลายแล้ว
มันละลายแล้ว
คือเราก็ต้องต้อนนะคะพี่พี่น้อง อืม
ภูเขาเอเวอเรสต์จะลงแล้ว
โอเคนะได้ละ
รักรักษา standby ไว้ก่อน อืม อร่อยมาก อืม มาแล้ว นี่คือเมนูอะไรคะคุณพ่อ
ไม่รู้ว่าตรงไหนอะอันไหน
เกี๊ยวกุ้ง
อันไหนเกี๊ยวกุ้งอันนี้เหรอโอเค
อืม
ต้มยำ
อันนี้บะหมี่เหมือนแต่
อ่า
เรากินกันสองคนนี่แหละเนาะ
กุ้งอันนี้เป็นของคุณพ่อกับของพี่ไก่นะครับ
มาเกี่ยวมะ โอ้เกียวเปรี้ยวหมดแล้ว
น่ากินมากเลย
อันนี้นี่คือเมนูอะไรคะ
เอ่อ chicken stick ครับ
Chicken stick
เป็นไก่แท่ง
นี่เรากินกันสองคน
อืม
ไม่แพง
เลยเกียว
เรากินกีวีดีกว่า
ตัวนี้ราคาแค่ สี่สิบห้าสิบแต่มั้ง
โอ้โห โอ้โห
อือหือ
เพื่อนๆผ่านแบ็คครัวแบ็คเฮาส์นะคะ ก็มาแวะนะคะ ไม่แพงค่ะเพื่อนๆเอาน้องกิ๋ว อร่อยไหมคะน้องกิ๋ว
อร่อยค่ะ
เปรี้ยวมาก
อร่อยค่ะ
อืม
อืม บิงซู
เอานี้ออก
เป็นไอติม
อู้ระหวานค่ะคุณลูก อืม อืมสุดยอดของความอร่อยค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อือหือ
เอามายั่วเพื่อนๆนะคะ เที่ยงมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็น
ราดเลยราดเลยนี่เอาใส่อันนี้ไปด้วย
หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว
อืม
อู้
นี่
น่ากินมากเลยค่ะพี่ไก่
มีฮะ
อืม
มีเหลืองเหรอครับ
ครับบะหมี่ต้มยำฮะ
อืม
อยากกินนานๆนะ
กินกันเลย
บะหมี่ต้มยำ
พี่ไก่พี่ไก่ก็จะทานเผ็ดได้นะคะเพื่อนๆแม่ก้อยทานทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะคะ
อืมอร่อยมาก
อร่อยมากรสชาติ
อืม
อร่อยไหมเกียว
ออกเป็นยังไงครับ
จ้า
ไม่ค่อยเผ็ดมากครับ
น้องเกียวชอบใช่
ไม่ค่อยเผ็ด
แต่
ไหมล่ะ
มาก
ชอบ
กลมกล่อมดีครับ
ก็บอกแล้วอันนี้อร่อย
อืม
อืม
อันนี้ของพี่ไก่อันนี้อันนี้ของคุณพ่อ
หนูหนูชอบโอริโอ อ่ะ
ของคุณพ่อจะเป็นเส้นเล็ก
โอ้ยมันไม่อร่อยเขาทำ
แม่มาแล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวดูพี่เก๋กินคำใหญ่นะหนึ่ง
เดี๋ยวก็ขอเลื่อนก่อนนะคะ ว้าว น่าทานไหมคะเพื่อนๆนี่ข้าวคลุกกะปินะคะ อ่า อ่าข้าวคลุกกะปินะคะครัวแบ็คเฮาส์
อื้อหือ
ค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยได้แล้วนะคะ เมนูของแม่ก้อยก็คือข้าวคลุกกะปินะคะเดี๋ยวขอขอชิมก่อนนะคะ อยากรู้ว่าของอร่อยไหม
อืม อร่อยไหม อร่อยเนาะ
อร่อย อร่อยมากครับ
กินกินกีวีสิกินกีวี
เมนูนะคะ ข้าวคลุกกะปิค่ะเพื่อนๆโอ้โหมีทั้งรสเผ็ดเปรี้ยวหวานก็จะเป็นเมนูโปรดของแม่ก้อยนะคะ ชอบมากเลยข้าวคลุกกะปิเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเกียวเกียวอย่า
เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ขอขอชิมก่อนนะคะ อืม
รสชาติเป็นไงฮะ
หอมมาก อืมแล้วแม่ก้อยตักให้เพื่อนๆดูก่อน หอมมะม่วงหน้านี้นะมะม่วง อืม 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 อร่อยมากเลย <laughs> อะไรคะเนี่ย ชื่อว่าเมนูอะไรคะพี่โกกิ
Chicken stick
Chicken Stick และผู้ทดลองชิม เมนูนี้ก็คือ <laughs> น้องกิ๋ว มาชิมให้คุณแม่ดูสิคะ
อร่อย
อร่อยอะ มันมันเป็นยังไงคะ
อืมเค็ม
<laughs> เหมือนเฟรนช์ฟรายไหมคะ
เหมือนค่ะ
เหมือนค่ะ อืม
ตรงไหนอะ
ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อร่อย
อร่อย มีโอกาสก็แวะมาทานนะคะ ที่ครัวแบ็คเฮาส์นะคะ สถานที่หรูแต่ราคาย่อมเยานะคะ ไม่แพงค่ะ ถูกมาก
ถูกมาก
ค่ะมา
มากเลยค่ะ
มาชิมด้วยกันนะคะ
มากเลย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย บ๊ายบาย